ตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ จะทำให้สวยเด่นเป็นสง่ามากๆเลย เข้ามาด้านในเราก็จะพบกับทางที่จะไปอุโบสถนะครับ โดยอุโบสถจะเปิดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาครับ อุโบสถที่นี่จะมีทั้งหมด 2 ชั้นนะครับ ซึ่งเข้ามาชั้นแรกตรงนี้จะเป็นจุดที่สามารถจุดธูปแล้วก็กราบไหว้บูชาพระได้ครับ โดยตรงนี้จะมีพระประธานทั้งหมด 3 องค์ด้วยกันครับ เมื่อกราบไหว้เสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับจะมีประตูให้เราเดินทะลุเข้าไปด้านใน จะเป็นประตูอุโบสถชั้นที่ 2 นะครับ โดยตรงนี้จะเป็นโถงกว้างนะครับ แล้วก็จะเห็นพระพุทธรูปนะครับ องค์หนึ่งจะเป็นพุทธรูปสีส้มนะครับ ที่เป็นพระประธาน องค์นี้เรียกว่าสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิครับ ในโถงนี้บริเวณฝั่งตรงข้ามกับพระประธานนะครับ ตรงบริเวณประตูทางเข้า จะมีจุดที่ทางวัดจัดไว้สำหรับทำบุญถวายสังฆทานได้ด้วยเช่นกันนะครับ สถานที่ต่อไปเป็นวัดที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากครับ โดยจุดเด่นของที่นี่ก็คือจะมีวิหารอายุยืน ที่จะเป็นวิหารสีขาว และก็มีลวดลายแกะสลักที่สวยงามครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดลางหมัน หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวัดประชาราษฎร์บำรุง ตัววัดจะตั้งอยู่ที่ตำบลรางพิกุล อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมครับ ที่วัดมีที่จอดรถเยอะมากนะครับ เราสามารถนำรถมาจอดด้านในได้เลย เมื่อมาถึงเราจะสะดุดตากับอาคารขนาดใหญ่ที่มีสีขาวนะครับ ตรงนี้จะเรียกว่าวิหารอายุยืน โดยด้านหน้าจะมีรูปปั้นต่างๆนะครับ จะเป็นทั้งรูปปั้นพญานาค เทพยดาต่างๆ ที่แกะสลักไว้ครับ ซึ่งด้านหน้าบริเวณนี้จะเป็นหนึ่งจุดที่สามารถถ่ายรูปได้สวยมากๆเลยครับ เมื่อชมความอลังการแล้วก็ถ่ายรูปด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปด้านในวิหารกันเลยครับ เดินขึ้นมาก่อนที่จะเข้าประตูไปในวิหารนะครับ ตรงนี้จะมีหลวงปู่ดันที่จะเป็นพระพุทธรูปศิลปะรัตนโกสินทร์ครับ ที่ประชาชนให้ความเคารพและก็นับถือครับ ประดิษฐานอยู่หน้าวิหารอายุยืนครับ เดินเข้ามาภายในวิหารนะครับ เราจะพบกับพระพุทธรูปมากมาย ก็จะมีพระพุทธชินราช พระพุทธโสธร แล้วก็ครูบาอาจารย์ต่างๆครับ โดยตรงกลางนะครับจะมีรูปปั้นของหลวงปู่แพ้วปวโร ที่เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ที่มีชื่อเสียงด้านเครื่องรางของขลังแล้วก็วัตถุมงคลครับ นอกจากนี้ด้านข้างของวิหารทางซ้ายมือนะครับ จะมีท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่ โดยท้าวเวสสุวรรณที่นี่นะครับ ได้ทำการเจิมโดยหลวงปู่แพ้ว แล้วก็ทำพิธีการเบิกเนตรด้วยตัวเองครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผู้คนจะมาขอด้านโชคลาภ แก้วแหวนเงินทอง แล้วก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ ออกจากวัดรางหมันนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 12 นาที ผมก็มาถึงที่วัดสี่แยกเจริญพรครับ วัดจะตั้งติดอยู่กับถนนนะครับ สามารถนำรถเข้ามาจอดด้านในได้เลย เมื่อมาถึงเราจะเห็นหลวงปู่หลิวประทับบนพญาเต่าเผือกนะครับ จะเป็นจุดแรกที่คนนิยมมาไหว้กัน โดยจะนำกล้วยน้ำว้าหรือว่าเป็นผลไม้นะครับที่หลวงปู่ชอบ แล้วก็ผักบุ้งมาให้กับพญาเต่าเผือกครับ นอกจากนี้ทางด้านหน้าของหลวงปู่หลิวนะครับ จะมีกัณหาชาลีที่กำลังมาแรงของเราสายมูนะครับ นิยมนำขนมมาถวายนะครับ เช่นพิซซ่าไอติมวอลต่างๆนะครับ โดยจะมีขนาดความสูงถึง 8.5 เมตรนะครับ แล้วก็ผู้คนเชื่อกันว่าการได้ลอดใต้ท้องของพญาเต่าเรือน จะทำให้เรามีอายุเหมือนเต่าครับ มีร่างกายแข็งแรงแล้วก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บครับ หลวงปู่หลิวเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับของชาวนครปฐมที่ผู้คนให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากครับ โดยมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทั่วประเทศเลยครับ เมื่อก่อนนะครับประวัติของหลวงปู่หลิวเคยได้เรียนรู้วิชาช่างต่างๆนะครับ แล้วก็ควบคู่ไปกับการทำไร่ทำนา เอาไว้ประกอบอาชีพนะครับ โดยเมื่อโตขึ้นก็ทำให้ได้รับการยอมรับว่าเก่งทางด้านการช่างนะครับ แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของสมุนไพรต่างๆ จนได้มาเป็นหมอยาของหมู่บ้านครับ แล้วก็มาเป็นพระอาจารย์เกจิชื่อดังที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือครับ นะครับ ภายในวัดใจเงียบสงบ แล้วก็ร่มรื่นมากๆ ตอนผมมาก็ไม่มีคนเลยครับ ซึ่งตรงนี้จะมีพระพุทธรูปขนาดเล็กนะครับ ล้อมรอบอยู่ วัดดอนขนาดตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ ตำบลดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม ไฮไลท์ของวัดนี้ก็จะมีพระนอนนะครับ สีขาว และก็จะมีพญานาคนะครับ 9 ตระกูล ซึ่งจะอยู่ด้านในสุดทางขวามือของวัดนี้ครับ วัดนี้เป็นวัดขนาดใหญ่นะครับ จะมีพื้นที่ภายในวัดเยอะมาก เราสามารถนำรถเข้ามาจอดด้านในตรงบริเวณพระนอนได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเดินกันไกลครับ แนะนำว่าควรมาช่วงประมาณเย็นๆนะครับ เพราะว่าอากาศจะได้ไม่ร้อน ภายในวัดก็จะมีของขายด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม เราสามารถมาซื้อบริเวณริมทางนี้ได้เลย ซึ่งทางที่เราจะเดินเข้าไปไหว้พระนอนด้านในนะครับ เราจะต้องลอดผ่านถ้ำฟักทองขนาดยักษ์สีส้มตรงนี้ก่อนครับ เข้ามาภายในฟักทองแล้วเราก็เดินลอดออกไปอีกประตูหนึ่งครับ ก็จะมาพบกับสระโถงบริเวณใหญ่ตรงนี้ครับ จะมีทางเดินอยู่ตรงกลางให้เราสามารถเดินเข้าไปตรงบริเวณพระนอน และก็ด้านในทางขวามือก็จะมีพญานาคอยู่ครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นไปตามความขวัญของวัดนี้นะครับ ก็คือจะตั้งไว้ว่าลอดถ้ำลงแพแลมังกรไหว้พระนอน วัดดอนขนากครับ ขนาดหรือพระนอนปางไสยาสน์นะครับ จะมีขนาดความยาว 19 เมตรด้วยกันครับ และด้านบนเศียรนะครับ จะปกด้วยพญามังกร และก็บันไดทางขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับ จะเป็นรูปปั้นมังกรคลายพญานาคครับ เลียนแบบสถาปัตยกรรมทางภาคเหนือมาครับ เราสามารถเดินขึ้นเข้าไปดูใกล้ๆด้านบนได้เลยนะครับ แต่ว่าก็ถอดรองเท้าก่อนขึ้นนะครับ